บางคนไม่ได้ล้มแต่คิดว่าล้มไม่ได้พ่ายแพ้แต่หัวใจบอกว่าตัวเองแพ้ไปแล้วความคิดลบไม่ใช่บาปที่เรามองเห็นแต่มันคือไฟเงียบๆที่ค่อยๆเผาใจเราและอันตรายที่สุดคือเมื่อมันทำให้เรามองข้ามความเมตตาของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตรัสว่าและอย่าได้สิ้นหวังจากความเมตตาของอัลลอฮ์แท้จริงไม่มีความสิ้นหวังจากพระองค์นอกจากกลุ่มผู้ปฏิเสธศรัทธาถ้าหัวใจของเราคิดลบกับตัวเองมันจะพาเราไปคิดลบกับอัลลอฮ์และนั่นคือการบั่นทอนอีหม่านโดยที่เรายังละหมาดอยู่ทุกวันคนศรัทธาอาจล้มแต่จะไม่หมดหวังบาปใดก็หนักไม่เท่าการหมดหวังในอัลลอฮ์และแม้เราจะยังไม่ดีแต่เราก็ยังไม่สายที่จะเริ่มต้นใหม่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าจงมองคนที่ต่ำกว่าเจ้าในดุนยาและอย่ามองคนที่สูงกว่าเจ้าเพราะนั่นจะช่วยให้เจ้ารู้คุณค่าของสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานแก่เจ้าความคิดลบเริ่มจากใจที่ไม่รู้จักชุกูรเราลืมมองสิ่งที่เรามีพอเรามัวแต่มองสิ่งที่คนอื่นได้แล้วเราก็จะเริ่มเกลียดตัวเองโดยไม่รู้ตัวหยุดเปรียบเทียบเท่ากับเริ่มรู้สึกพอใจหยุดมองขึ้นเท่ากับเริ่มรู้จักความสุขในจุดที่ยืนและหัวใจจะเริ่มกลับมาหาอัลลอฮ์เมื่อเราขอบคุณในสิ่งที่เล็กที่สุดค่ะอัลลอฮ์ตรัสว่าแท้จริงความยากลำบากนั้นย่อมมาคู่กับความง่ายดายผู้ศรัทธาไม่ได้มีชีวิตสมบูรณ์แบบแต่เขาไม่ปล่อยให้ความคิดลบทำให้เขาห่างจากอัลลอฮ์และนั่นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าอะไรทั้งหมดคิดบวกไม่ใช่เพราะชีวิตง่ายแต่เพราะเชื่อว่าอัลลอฮ์อยู่กับผู้ที่อดทนและใจที่สงบคือรางวัลของคนที่วางความคิดไว้ในพระองค์ทุกความคิดลบให้พาเราไปหาอัลลอฮ์ไม่ใช่พาเราให้หนีห่างจากอัลลอฮ์เพราะบางทีมันไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายเราแต่มันเกิดขึ้นเพื่อให้เรารู้ว่าเราต้องกลับไปหาพระองค์ค่ะ